สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ZhaneCarSpa นะครับผมคันนี้เป็นรถ Honda CR-V นะครับเข้ามาพ่น damp เก็บเสียงนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาให้ลูกค้าดูว่าที่เรา wrap เราติดเทปกันนะครับ เราทำทุกคันจริงหรือเปล่านะครับผมมาดูคันนี้กันก่อนนะครับเพราะมันมีลูกค้าบางคนเนี่ยเขาก็สงสัยว่าเราแบบ wrap จริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ามาดูคันนี้ก่อนนะครับคันนี้อาจจะมองเห็นยากเพราะน้อง wrap ไปแล้วนะครับ หลักๆเลยนะครับเรา position เรื่องความสวยงามของรถก่อนนะครับ รถเนี้ย เวลาเราพ่นน้ำยากันสนิมอาจจะมีละอองที่ไปเปื้อนได้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหตุว่าทำไมเราถึงต้อง wrap รถแบบนี้นะครับผมทีนี้ก็มาดู detail อีกอันหนึ่งจะเป็นเรื่องของการปกป้องครับเห็นไหมฮะการปกป้อง จานเบรกปั๊มเบรกพวกนี้ครับเราก็จะมีการติดเทปนะครับผมแล้วก็เอาคัตเตอร์ตัดให้เรียบร้อยอย่างนี้นะครับตัด พอเรียบร้อยแบบนี้เวลาเราพ่นกันสนิมพวกนี้เราแกะออกมามันก็เป็นวงกลมสวยงามนะครับไม่ดูสกปรกนะครับส่วนน็อตพวกนี้เดี๋ยวเราจะมีตัวคุมให้นะครับทำให้หัวน็อตไม่เปื้อนด้วยนะครับผมส่วนตรงนี้ที่เรามาเห็นสีกระดำกระด่างเนี่ยเรามีการขัดนะครับผม มาดูอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ครับลูกค้าซื้อรถมานะครับแล้วโชว์รูมเขาแถมพ่นกันสนิมมาให้นะครับแต่ลักษณะพ่นนะครับเป็นสูตรยางมะตอยนะครับทีเนี้ยพอเรา cleaning แล้วแต่มันไม่ออกหมดนะครับเพราะว่า มันก็ค่อนข้างที่จะมีเนื้อเป็นรูพุนๆเป็นตะปุ่มตะป่ำครับน้ำยามันก็ลงไปนะครับแต่มันยังไม่แห้งหรอกครับเนี่ย ยังติดมือเลยมันเป็นสูตรยางมะตอยนะครับผมเพราะฉะนั้นทีเนี้ย ลูกค้ากับเรามีการคุยว่าเรา cleaning เบื้องต้นแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องพ่น damp เข้าไปแล้วก็พ่นน้ำยาซิก้าเข้าไปมันก็ดำเหมือนกันนะครับแต่ถ้าลูกค้าบางคนเนี่ยอยากจะให้ออกให้หมดเลยนะครับการล้างพวกยางมะตอยพวกนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าก็มีเรื่องของการใช้น้ำยามาล้างที่มันอาจจะมากกว่าปกตินะครับผม ทีเนี้ย อีก detail หนึ่งสำหรับเราครับ ดูด้านนี้ อันนี้จะเป็นส่วนที่จะไปห้องเครื่องต่างๆนะครับผมเราก็จะติดเทปปิดบังส่วนต่างๆพวกนี้ครับคือเจตนาเราต้องการให้ห้องเครื่องหรือว่าส่วนที่ไม่เกี่ยวกับการพ่นเนี่ยให้ปลอดภัยที่สุดนะครับในอย่างเงี้ยเราก็จะป้องกันติดหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นทีเนี้ย ลูกค้าหลายคนก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะเราทำแบบนี้ทุกคันหรือเปล่าบอกเลยนะครับว่าทำแบบนี้ทุกคันนะครับเพราะว่าลูกค้าทุกคนก็ไม่มีใครไม่รักรถตัวเองใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นรถถูกรถแพงรถญี่ปุ่นรถจีนรถ ฝรั่งหรือจะเป็นซูเปอร์คาร์หรือเป็นรถกระบะอะไรก็ตามแต่ทุกคนรักรถตัวเองหมดเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นทีเนี้ยเราทำทุกคันแน่นอนเพราะว่าลูกค้าบางคนก็แบบเอ๊ะสอบถามหน่อยครับในคลิปวิดีโอกับที่ทำจริงเหมือนกันไหมเหมือนกันทุกคันนะครับผมเพราะฉะนั้นทีเนี้ยผมก็มายืนยันนะครับผมว่าเราทำเหมือนกันจริงๆนะครับส่วนด้านหลังเนี่ย เห็นไหมฮะนี่ก็จะติดไว้นะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นอลูมิเนียมจะเป็นสีบรอนซ์นะครับผมมันจะไม่ได้เป็นปีกนกสีดำๆนะครับเนี่ยเราก็จะทำการทำไปนะครับเห็นไหมว่าสีดำๆเนี้ยอันนี้โชว์รูมเขาพ่นมานะครับจริงๆศูนย์นะไม่มีพ่นกันสนิมสีดำแบบนี้นะครับเขาก็ชุบอะไรของเขามาแหละแต่เพียงแค่ว่าการชุบมันก็จะมีบางจุดนะครับเพราะสุดท้ายรถเวลามันทำมันก็ไม่ได้สร้างพร้อมกันมันก็แยกแผนกแล้วก็มาประกอบรวมกันเพราะฉะนั้นทีเนี้ยอันนี้ผมให้ดูเลย เนี่ยยังมีสนิมอยู่เลยนะครับจุดเนี้ยยังมีสนิมอยู่เลยนะฮะเห็นไหมครับ บางคน บอกว่าเอ๊ะ มันชุบมาแล้วไม่ใช่เหรอมันทำมาแล้วไม่ใช่เหรออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นทีเนี้ยผมบอกเลยรถทุกรุ่นที่เราทำมามันก็มีสนิมนะครับผมบอกเลยว่ามีสนิมส่วนลูกค้าบางคนรับได้รับไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับมันไม่ได้ว่ามีสนิมแล้วมันจะพังเลยนะครับแต่สุดท้ายการทำแบบนี้มันคือการปกป้องแต่ว่าคันนี้มาพ่นเก็บเสียงด้วยก็จะเรื่องความเงียบนะครับขับขี่สบายห้องโดยสารแบบฟังเพลงนั่งคุยอะไรก็รู้สึกดีขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นการพ่นกระสนิมเก็บเสียงของซิก้าเรานะทีนี้ผมแค่มาให้ดูว่าเนี่ยเราแล้วแบบนี้จริงๆนะครับคันนี้ป้ายแดงเลยใหม่ๆนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับทำงี้ทุกคันนะครับผมลูกค้าที่จะมาทำใช้บริการกับเราจะพ่นกันสนิมหรือจะเคลือบเซรามิกหรือจะติดฟิล์มใสกันรอยนะครับไม่ต้องห่วงทุกกระบวนการเรามีการ protection อย่างดีเลยนะครับ